ยักษ์ตนหนึ่งหยิบแท่งเหล็กขนาดยักษ์ขึ้นมา ใช้แท่งเหล็กนั้นแทนลูกศร จากนั้นจึงหลับตาลง เมื่อถึงเวลายักษ์ตนนั้นก็ปล่อยสายธนู ลูกศรก็พุ่งออกไปดุจดาวตก โดยพลังที่มหาศาลจนสามารถเจาะทะลุภูเขา และมันได้สกัดกั้นกระแสน้ำที่ทะลักเข้ามาทำให้ช่วยชีวิตผู้คนไว้มากมาย วันหนึ่ง ยักษ์ตนนี้ถูกเด็กชายตัวเล็กๆ ด่าทอ โดยเด็กชายคิดว่าเขามัวแต่นอนทุกวัน จึงไม่มีคุณสมบัติเป็นเทพผู้พิทักษ์หมู่บ้าน และเขาคิดว่าธนูและลูกศรพวกนี้มันเป็นแค่ของตั้งโชว์ จากนั้นเด็กชายก็ไปยืนอยู่หน้าธนู แล้วออกแรงดึงมันสุดกำลัง เมื่อเห็นดังนั้น ยักษ์ก็หัวเราะเสียงดัง เมื่อเด็กชายกลับถึงบ้านและถามพ่อของเขา พ่อก็เล่าให้ฟังว่า แท้จริงแล้ว ยักษ์ตนนั้นแข็งแกร่งมาก ในอดีตเมื่อกองทัพจอมมารกำลังจะบุกโจมตีหมู่บ้าน ยักษ์ตนนั้นเพียงแค่ดึงคันธนูและจ้องมองกองทัพจอมมารเท่านั้น สายตาที่ดุดันก็ทำให้กองทัพจอมมารต้องล่าถอย แต่เด็กชายไม่เชื่อ จนกระทั่งพ่อพาเขาไปที่ขอบหน้าต่าง และเป็นครั้งแรกที่เขาได้รู้ความจริง ว่าดาวตกที่เห็นทุกค่ำคืน แท้จริงแล้วคือลูกศรที่ยักษ์ตนนั้นยิงออกไป และเป้าหมายที่ยักษ์ตนนั้นเล็งไว้ คือดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเอง